สล็อตยืนยันปัญหาเครื่องบินไม่กระทบลิเวอร์พูลในแฟรงก์เฟิร์ต ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด by หงส์แดงอัปเดต สวัสดีครับแฟนหงส์แดงทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่หงส์แดงอัปเดต รายการข่าวและวิเคราะห์ลิเวอร์พูลประจำวันครับ วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นใหญ่ที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจ ปัญหาเครื่องบินของลิเวอร์พูลก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คำถามคือ เหตุการณ์นี้จะกระทบความพร้อมของทีมหรือไม่ และที่สำคัญมันสะท้อนอะไรบางอย่างในทีมหงส์แดงยุคอาร์เน่ สล็อตหรือเปล่า เรื่องเริ่มจากเย็นวันก่อนการแข่งขัน ลิเวอร์พูลมีกำหนดเดินทางออกจากเมอร์ซีไซด์ไปเยอรมนี แต่เครื่องบินเกิดปัญหาทางเทคนิคทำให้ต้องเลื่อนเวลาออกเดินทางไปเกือบ สาม ชั่วโมง เดิมที สล็อตและโซบอสไลต้องแถลงข่าวก่อนเกมที่สนามดอยเชอร์แบงค์พาร์ค แต่ต้องยกเลิกเพราะทีมยังอยู่ที่อังกฤษ และเพิ่งออกเดินทางราว สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที ก่อนสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจะปิดรับเที่ยวบินตอน ยี่สิบสาม นาฬิกา เรียกได้ว่าถึงเยอรมนีแบบเฉียดเส้นตายจริง ๆ หลังเดินทางถึง สล็อตให้สัมภาษณ์กับ ยูฟ่า ดอท คอม ด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า เรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเตรียมตัวของทีม เราซ้อมเรียบร้อยแล้ว และนี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวแน่นอน แต่ในอีกมุมหนึ่งคำพูดนี้ก็สะท้อนแรงกดดันที่กุนซือดัตช์กำลังเผชิญ เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกันถึง สี่ นัด และหากแพ้อีกจะเป็นการพ่าย ห้า นัดรวด ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสาม ปี สื่ออังกฤษอย่าง Liverpool Echo และ The Guardian วิเคราะห์ตรงกันว่า เหตุการณ์เครื่องบินเสียดูจะสื่อเชิงสัญลักษณ์มากกว่าความบังเอิญ มันเหมือนกับทีมที่กำลังพยายามบินสูง แต่มีบางอย่างติดเครื่องไม่ขึ้น อาร์เน่ สล็อตใช้งบกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ ดึงแข้งใหม่อย่างฟลอเรียนเวียส เชเรมี่ ฟริมปอง ฮูโก้เอคิติเก้ และอิสักเข้ามาเติมโครงสร้างเดิมที่เคยแกร่งเมื่อฤดูกาลก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้าม ทีมดูขาดความลงตัวและพลังงานตก อย่างที่ดีโน่ ท็อปโมลเลอร์ กุนซือแฟรงก์เฟิร์ตกล่าวไว้ว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ดี แต่พวกเขาขาดความเฉียบคมเล็กน้อยในตอนนี้ โดมินิก โซบอสไลก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่คือสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เพราะตั้งแต่เปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลชนะรวด เจ็ด นัด แต่ตอนนี้ต้องกลับมาพูดคุยและปรับตัวกันในห้องแต่งตัวมากขึ้น เขากล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่แตกแยก แม้ในช่วงลำบาก ทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าเรายังทำงานหนักต่อไป คำพูดนี้สะท้อนความเป็นผู้นำและแสดงให้เห็นว่าภายในทีมยังคงพยายามยึดมั่นในความสามัคคี แม้บรรยากาศรอบข้างจะเริ่มตึงเครียดก็ตาม ในด้านความพร้อมของทีม มีรายงานว่าไรอันกราเฟนเบิร์กจะพลาดลงสนามจากอาการบาดเจ็บในเกมแพ้แมนยูไนเต็ดทำให้สล็อตต้องปรับทีมอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่ง เมื่อถูกถามเรื่องการ rotation สล็อตตอบชัดเจนว่า การหมุนเวียนผู้เล่นไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนเฉยๆ แต่ต้องมีเหตุผลรองรับ เขาย้ำว่าในหนึ่งสัปดาห์ที่มีถึง สาม เกม การใช้ผู้เล่นทุกคนอย่างเหมาะสม คือทางเลือกที่ฉลาดกว่า สื่อคาดว่าเกมนี้อาจได้เห็น สาม แข้งใหม่จากบุนเดสลีกาเวียส ฟริมปอง และเอคิติเก้ ลงสนามพร้อมกัน ในมุมวิเคราะห์ เกมนี้มีความหมายมากสำหรับอาร์เน่สล็อตไม่ใช่แค่ในเชิงคะแนน แต่คือบททดสอบในการจัดการวิกฤต ตั้งแต่เขาเข้ามาแทนคล็อปลิเวอร์พูลมีระบบและระเบียบดีขึ้น แต่สิ่งที่หายไปคือ พลังและอารมณ์ร่วมของทีมในสนาม นักเตะหลายคนยังดูเหมือนขาดจังหวะ และยังไม่ดึงศักยภาพซึ่งกันและกันออกมาเต็มที่ ดังนั้นการเจอแฟรงก์เฟิร์ตไม่ใช่เกมยุโรปธรรมดา แต่มันอาจเป็นเกมที่นิยามฤดูกาลของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ หากชนะทีมจะกลับมามั่นใจอีกครั้ง แต่ถ้าแพ้เสียงวิจารณ์และแรงกดดันต่อสล็อตอาจกลายเป็นเสียงเรียกร้องครั้งใหญ่ ผมอยากถามแฟนหงส์ทุกท่านครับ คุณยังเชื่อในอาร์เน่สล็อตอยู่ไหม คุณคิดว่าการสร้างทีมด้วยผู้เล่นสายเทคนิคจากเยอรมนี คือทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ด้านล่างนะครับ เพราะสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้คือลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม จากยุคคล็อปที่ขับเคลื่อนด้วยพลังและอารมณ์ สู่ยุคของสล็อตที่เน้นระบบและสมดุล แต่ระบบจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อทุกส่วนพร้อมกัน เหมือนเครื่องบินที่ต้องพร้อมทุกชิ้นก่อนจะบินขึ้นได้จริง ๆ สุดท้ายนี้แม้ปัญหาเครื่องบินจะทำให้ทีมช้ากว่ากำหนด แต่อาร์เน่สล็อตก็พูดถูกครับ มันไม่ควรเป็นข้อแก้ตัว สิ่งเดียวที่จะพิสูจน์ทุกอย่างได้ คือผลงานในสนามคืนนี้ แล้วเราคงต้องมาดูกันว่า เครื่องยนต์แห่งแอนฟิลด์จะกลับมาติดเครื่องได้อีกครั้งหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามครับ และนี่คือหงส์แดงอัปเดต เสียงจริงจากหัวใจแฟนลิเวอร์พูลครับ
นักเตะลิเวอร์พูลประชุมฉุกเฉิน เพื่อหลีกเลี่ยงสถิติต่ำสุดในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลนี้ เพราะหลังจากความพ่ายแพ้ สี่ นัดติดต่อกัน และความผิดหวังในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์นักเตะลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจจัดการประชุมฉุกเฉินภายในทีม เพื่อหาทางหยุดยั้งความตกต่ำก่อนที่ทีมจะหล่นสู่สถิติเลวร้ายสุดในรอบกว่า เจ็ดสิบสอง ปี หลังเกมแพ้ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง บรรยากาศในห้องแต่งตัวเต็มไปด้วยความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลทีมที่เมื่อฤดูกาลก่อนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบสบายๆ ตอนนี้กลับแพ้ติดต่อกัน สี่ นัด และถ้าแพ้อีกในเกมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตกลางสัปดาห์นี้ นั่นจะเป็นการแพ้ ห้า นัดติดต่อกัน ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ย้อนกลับไปตอนนั้นลิเวอร์พูลอยู่ภายใต้การคุมทีมของดอนเวลส์ หลังจากพ่ายต่อเนื่อง พวกเขาก็ตกชั้นสู่ดิวิชั่น สอง จุดเริ่มต้นของยุคมืดก่อนที่บิลแชงลี่จะมากอบกู้ในภายหลัง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในสถิติ แต่คือเงาของอดีตที่กำลังตามมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่ง ในคนที่ออกมาพูดตรงที่สุดคือโดมินิก โซบอสไลกองหน้าทีมชาติฮังการี เขาบอกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในอาชีพของผมมาก่อน แต่เราต้องยอมรับว่าเรากำลังผ่านช่วงเวลาที่ยาก เราได้จัดประชุมกันหลายครั้ง พูดคุยกันตรงไปตรงมา สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องอยู่ด้วยกัน คำว่าอยู่ด้วยกันของเขาฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลัง โดยเฉพาะในเวลาที่ทีมกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้าน โซบอสไลยังพูดต่อว่า เราทำงานหนักมาก บางครั้งคุณยิงชนเสาสามครั้งเหมือนเกมกับยูไนเต็ด มันแค่ยังไม่เข้าข้างเรา แต่เราจะไม่หยุดพยายาม นี่คือคำพูดของนักเตะที่ยังไม่ยอมแพ้ และยังเชื่อในกระบวนการของทีม หลังยุคคล็อปจากไป ลิเวอร์พูลกำลังค้นหาผู้นำรุ่นใหม่ในสนาม และโซบอสไลกำลังแสดงให้เห็นว่าเขาอาจคือคนคนนั้น ไม่ใช่เพราะปลอกแขนกัปตันทีมชาติฮังการีเท่านั้น แต่เพราะเขากล้าเผชิญหน้า กล้าพูด และรับผิดชอบต่อผลงานของทีม น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยสติและความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมขาดไปหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับโซบอสไลแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้มีความหมายพิเศษ เพราะรอบชิงจะจัดที่บูดาเปสต์บ้านเกิดของเขา เขาพูดชัดว่ามันจะเป็นความฝันที่ได้พาทีมไปถึงรอบชิงที่บ้านเกิด แต่ก่อนอื่นเราต้องกลับมาชนะให้ได้ก่อน แหล่งข่าวจากอังกฤษอย่าง The Athletic และ Liverpool Echo รายงานตรงกันว่า การประชุมที่โซบอสไลพูดถึงนั้นไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นหลายรอบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีทั้งการพูดคุยเฉพาะกลุ่มระหว่างผู้นำทีม และการประชุมเต็มทีมที่อาร์เน่ สล็อตเข้าร่วมด้วย วัตถุประสงค์ไม่ใช่การโทษกัน แต่เพื่อหาทางแก้ร่วมกันว่าอะไรทำให้ทีมหลุดฟอร์ม บางคนพูดถึงความฟิต บางคนพูดถึงระบบใหม่ที่ยังไม่เข้าที่ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ ขาดพลังใจ การที่นักเตะลุกขึ้นมาประชุมกันเองแบบนี้ จึงถือเป็นสัญญาณที่ดี เพราะมันแปลว่าพวกเขายังไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าหลังจากนี้ผลงานยังไม่ดีขึ้น มันก็อาจกลายเป็นสัญญาณอันตรายว่าทีมเริ่มไม่เชื่อในระบบของสล็อต อีกปัญหาคือการขาดไรอันกราเฟนเบิร์กที่บาดเจ็บ สล็อตจึงต้องปรับทีมอีกครั้ง และอาจดันโซบอสไลไปเล่นบทหัวใจแดนกลางเต็มตัว ด้านสล็อตเองนี่คือสัปดาห์ที่กดดันที่สุดตั้งแต่เข้ามาคุมทีม เขาต้องจัดการทั้งแท็กติก จิตใจของนักเตะ และเสียงวิจารณ์จากสื่อ สล็อตพูดชัดว่าทีมยังเชื่อในระบบ แต่ระบบจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อจิตใจของทุกคนยังเดินไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นการประชุมฉุกเฉินครั้งนี้อาจเป็นเดิมพันสำคัญของทั้งทีมและกุนซือ สุดท้ายนี้คำถามคือ คุณเชื่อไหมว่าการประชุมฉุกเฉินครั้งนี้จะเปลี่ยนอะไรได้จริง
บางครั้งฟุตบอลก็เหมือนเครื่องจักรที่ต้องการแค่การกระตุ้นเล็กน้อย เพื่อกลับมาทำงานเต็มกำลัง แต่บางครั้งมันอาจต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนใหญ่เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่อีกครั้ง สิ่งที่เห็นชัดคือลิเวอร์พูลยังมีหัวใจ ยังมีผู้นำและยังมีโอกาส แต่คำถามคือ พวกเขาจะใช้มันทันเวลาหรือไม่ คืนนี้เราจะได้คำตอบจากสนามในแฟรงก์เฟิร์ต ขอบคุณที่ติดตามครับ และนี่คือหงส์แดงอัปเดต รายการที่พูดเรื่องหงส์ด้วยเหตุผลและหัวใจเดียวกัน และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.